ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้านามนนท์ครับผมต้านามนนท์ Sampling ครับผม สวัสดีแฟนเพจทั้งแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ครับผมวันนี้เราอยู่กับข้อข้อสองครับผมเตรียมส่งลูกค้าเนี่ยครับ วันนี้มีออเดอร์สองตัวครับเตรียมส่งลูกค้าส่งคุณนิพนธ์จังหวัดเพชรบุรีครับผมและ คุณไพรสครับปทุมธานีเป็นอาจารย์ไพรสเป็นผู้พิการทางสายตาแต่ ชอบชื่นชอบในคอร์ส Kross2 แล้วติดตามผมมานานอันนี้ผมก็ เซตเสียงแกสั่งเครื่องใหม่แล้วก็พร้อมการ์ดลูกค้าทั้งสองท่านวันนี้สั่งเครื่องใหม่แล้วก็เพิ่มการ์ดนะครับผม อันนี้ก็ รีวิวให้ดูบางส่วนก่อนเช็คก่อนส่งเครื่องไปนะครับผมอันนี้เป็นเป็นเครื่องใหม่ประกันหนึ่งปีครับผม ตอนนี้ราคาเครื่องที่เครื่องใหม่ประกันหนึ่งปีอยู่ที่ราคา สองหมื่นสองพัน บาทรวมส่งเรียบร้อยครับผม ช่วงนี้มีแซมแซมที่เป็น แอบอ้างที่ว่าเป็นแซมผมจะมีเยอะครับผมอันนี้คือสติกเกอร์ ที่เป็นของผมโดยตรงตัวนี้นะครับผม Sample by ต้านามนนท์ครับผมอันนี้คือของผมโดยตรง ลูกค้าบางท่านถามว่าทำไมของผม ไม่มี การส่งไฟล์ไปให้ลูกค้าลงเองคือเอาง่ายๆของของผมอ่ะ ให้ดูชื่อที่นามสกุลของไฟล์แซมของผมของลูกค้าของเจ้าอื่นที่ทำแซมจะเป็นระบบ เค เอส ซี ของผมไม่ใช่นะครับของผมจะเป็นระบบ พี ซี เอ็ม ที่ที่อยู่ในเครื่องต่างหากความละเอียดมันจะต่างกันครับผมอันนี้มัน เฉพาะตัวสำหรับข้อข้อสองครับผม เดี๋ยวเรามาดู แซมเบื้องต้นครับผม ก็เป็นจะเป็นเอกลักษณ์ของผมโดยตรงครับตัวนี้ แล้วก็พื้นที่ในการแซมของผมผมจะลงให้เต็มเลยนะครับตอนนี้ก็คือเยอะเยอะสุดแล้วครับผมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดผมจะใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับผม อันนี้ให้ให้ให้ฟังเฉพาะเฉพาะเสียงนะครับผมอันนี้ ฟังดูดูการเล่นครับ อันนี้จะเป็นปีปีโนราครับ เร็วๆนี้จะมีปีตัวใหม่อีกตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมว่าจะเป็นยังไงครับผมใกล้แล้วล่ะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็แคนประยุกต์ครับผมที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นตัวนี้ การเล่นจะเล่นสองมือนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเสียงที่มันเขาเรียกว่าเป็นเสียงเกริ่น เป็นเป็นเสียงที่บรรยายคำฝั่งขวาจะเป็นเสียงเกริ่นหัวครับผม อันนี้จะให้เขาลำครับผม มันก็จะว่าไปโอละนอก็ว่าไปครับผม มันมันก็จะมันก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นคีย์ผู้ชายนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม มันจะมีทางคอร์ดของมันอยู่ครับ การเล่นลำประยุกต์ผม แล้วก็มาชมการ์ดครับผม อันนี้การ์ดการ์ด ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้มีลูกค้าบางท่านถามว่าเสียงเอฟเฟกต์ของผมจะมีเสียงตัด ใช่ครับ มันมันเกิดจากการแปลงไฟล์ในระบบเครื่อง เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆครับผม อันนี้จะเป็น sound effect ครับผม ครับผมก็ก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเตรียมไปส่งเครื่องก่อน แล้วก็วันนี้มีออเดอร์ทั้งสองเครื่อง เดี๋ยวจะส่งให้เรียบร้อยวันนี้ไม่ต้องห่วงครับผม รอรับได้เช็คเครดิตผมได้ครับบางลูกค้าบางท่านก็อาจจะเป็นลูกค้าใหม่ยังไม่รู้จักก็เช็คเครดิตคอมเมนต์หรือโพสต์แท็กหน้าเฟซผมก็ได้ว่า ใครรู้จักผมบ้างหรือใครเคยใช้บริการผมบ้างครับผมผมมีหน้าร้านมีใบพาณิชย์มีทุกอย่างที่ยืนยันตัวตนได้ครับ มีรถแห่มีช่อง YouTube มีทุกอย่างครับผมในการบริการของเรา รับงานก็รับทุกอย่างครับดนตรีไลฟ์สด service ติดตั้งระบบอ่าทุกอย่างครับผมณณณตรงนี้ก็บริการให้ทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมวันนี้ไปส่งของให้ลูกค้าก่อน เจอกันอย่าลืมกดติดตามเพจติดตามช่องผมไว้นะครับผมเดี๋ยวอีกไม่นานนี้อาจจะมีเสื้อสำหรับ ช่องมาฝากลูกอ่ามาฝาก เอฟ ซี ต่างๆครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ